ประธานค่ะ
ดิฉันยุพาพานิชยดิกุลค่ะ ขอบคุณท่านประธานเย็นจิตของเรานะคะ ที่เห็นความสำคัญของสมาชิกทุกท่าน ที่ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรภาคสนามใหม่ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเชิญสมาชิกที่ท่านที่เกิดในเดือน กันยานะคะ ค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านดร.รุจิกรกองแก้วค่ะ
ค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณนภัสนันท์ค่ะ วชิระ วชิ
ค่ะ ท่านที่ สามนะคะ คุณว
วราชิ
ลันชิตสิริกุล ค่ะ ซออุ้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ท่านที่สี่นะคะ คุณวรินทิพย์วรัญชิตสิริกุลค่ะ น้องสาวซออุ้ยนะคะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณฮามิค่ะ ชิน กุลตีค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณธนพรลีอมรรัตน์ค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณกุติรัตน์นะคะ เมธาพิทักษ์กุลค่ะ
ต่อไปค่ะ คุณมาลีจิวัฒน์รังสีค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณธัญรัตน์นะคะ สุวรรณศรี
มีท่านอื่นที่ไม่ได้เอ่ยนามไหมคะ ที่ได้ร่วมเกิดในเดือนนี้ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมด้วยกันค่ะ ค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านดร.รุจิกรกองแก้วค่ะ
ท่านที่สองค่ะ คุณนภัสนันท์นะคะ วราชิสิริกุลค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณวรินทิพย์วรัญชิตสิริกุลค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณวรินทร์ทิพย์วราชิสิริกุลค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณฮาบินซิงกุลตีค่ะ
คุณธนพรลีอมรรัตน์ค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณติรัตน์นะคะ เมธาพิพัฒน์กุลค่ะ
ค่ะ ต่อไปคุณมาลินีจิวัฒน์รังสีค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณธัญรัตน์ค่ะ สุวรรณศรีค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ ทุกท่านค่ะ เชิญค่ะ
และเชิญ สมาชิกทุกท่านขึ้นมาร่วมอวยพรวันเกิด
คนสุดท้ายรู้สึกว่าจะไม่มาแล้วค่ะวันนี้ค่ะ
คุณธัญรัตน์ค่ะ ธัญรัตน์สุวรรณสิงห์ค่ะ ค่ะขอเชิญท่านพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญมาร่วมอวยพรค่ะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ให้กับสมาชิกของเราค่ะและเชิญผู้ใหญ่ทุกท่านเลยค่ะร่วมอวยพรด้วยกันนะคะ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สมาชิกของเรานะคะให้เกียรติขึ้นเวทีร้องเพลงให้สมาชิกที่มีเดือนคล้ายเดือนเกิดในเดือนนี้นะคะค่ะขอเรียนเชิญค่ะ นะคะท่านที่ เดี๋ยวนะคะสักพักนะคะขอให้พี่หวันขึ้นมาแล้วก็มีท่านใดนะคะ เรียนเชิญนะคะขึ้นบนเวทีร่วมร้องเพลงนะคะให้กับสมาชิกของเราที่มีเดือนคล้ายเดือนเกิดในเดือนนี้ขออนุญาตเพราะว่า พิธีกรของเราเสียงเบาหน่อยนะคะก็เลยต้องขออนุญาตพูดเสียงดัง นะคะค่ะ ถ้าท่านอยู่ข้างล่างปรบมือร้องเพลงร่วมกันนะคะและร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบนะคะ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday.
ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญนะครับ ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ พวกเราในคืนนี้ กรุณาได้กล่าวอวยพรให้กับผู้ที่มีเดือนเกิดในเดือนนี้ด้วยครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอรวมน้ำใจของสมาชิกทุกท่านนะครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่เกิดในเดือนนี้นะครับมีความสุขมีความสำเร็จ คิดสิ่งใดสมปรารถนาขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงตลอดไปครับ Happy birthday to you ได้ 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 ไทยไทยไทย ได้ ครับขอให้โชคดีมีสุขครับ
ค่ะเชิญมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ
วันนี้มีดาวอยู่บนเวที มีเดือนอยู่บนเวที2เดือน
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนกัน โลกคือละครอย่าเอาวันเลยสุขทุกข์ยังเคยรักมาเป็นเช่นกัน คอยไปทำบุญ แต่ดาวกันดา อย่ามัวสงสารยิ้มสู้กันเป็นไร สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรยิ้มร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนฟัง โลกคือละครอย่าอาวรณ์เลยสุขทุกข์ยังเคยรักเราเป็นเช่นกัน คอยไปทำบุญ แต่ตามบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจ เลิกเลิกสุขกันเธอดี อย่ามัวลีลอ อย่านำแต่ไหมให้พอใจชื่นสุขจะดำรง อยู่ยงคงยืนต่ออายุยืนอีกนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อายยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า ยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
ค่ะ
ใครอยู่หน้าเวทีเต้นเลยนะครับ